โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับผมในการแปลงตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับผมจากเดิมให้เป็นตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดหรือว่าจะให้ตัวอักษรตัวแรกเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับผมสำหรับวิธีการเนี่ยมันทำไงเดี๋ยวเรามาดูครับ โอเคครับผมสำหรับการแปลงตัวอักษรภาษาอังกฤษสำหรับคลิปนี้นะฮะก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับผมทั้งหมดสามฟังก์ชันนะครับผมก็คือจะมี LOWER นะครับผม UPPER นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของตัว PROPER นะครับผม ก็คืออันแรกก็คือ LOWER นะครับ LOWER เนี่ยก็คือจะเป็นการแปลงตัวอักษรจากเดิมเป็นตัวอักษร พิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับผมวิธีการใช้งานก็คือให้เพื่อนๆมาที่ตัว insert function นะครับผมแล้วก็มาที่ search for a function นะครับให้เพื่อนๆนะครับผม พิมพ์เข้าไปเลยครับ LOWER ตัวนี้นะครับผมหลังจากนั้นก็กด go นะครับผม เราจะใช้ LOWER ตัวนี้นะครับแล้วก็ติ๊กโอเคครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ให้เพื่อนมาติ๊กที่เซลล์ที่เราต้องการจะแปลงให้เป็นตัวอักษรพิมพ์เล็กนะครับผมแล้วก็กดโอเคครับ โอเคแค่นี้เราก็จะได้ตัวอักษรพิมพ์เล็กทั้งหมดแล้วนะครับผมจากเดิมที่มันเป็นพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับผมก็คือจะเป็นการแปลงตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กให้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะครับซึ่งตัวนี้เราจะใช้ฟังก์ชัน UPPER นะครับก็เหมือนเดิมครับให้เพื่อนมาที่ตัว insert function นะครับผม แล้วก็มาที่ search for function พิมพ์คำว่า UPPER เข้าไปเลยครับ UPPER ตัวนี้นะครับกด go ครับผม อ่า ติ๊กตัวนี้ครับแล้วก็กดโอเคครับวิธีการก็เหมือนเดิมครับ ติ๊กที่เซลล์ที่เราต้องการที่จะแปลงไฟล์นะครับผม ก็ติ๊กโอเคครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดแล้วนะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของ PROPER นะครับผมก็คือเป็นการแปลงข้อความ ให้ตัวอักษรตัวแรกนะครับเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับผมก็เหมือนเดิมครับมาที่ insert function นะครับพิมพ์คำว่า PROPER เข้าไปเลย แล้วก็ติ๊กที่ go เหมือนเดิมครับก็คือเราจะใช้ตัวนี้นะครับผมติ๊กโอเคครับ แล้วก็มาที่เซลล์ ที่เราต้องการแปลงข้อมูลนะครับผมแล้วก็ติ๊กโอเคนะครับผมโอเคแค่นี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผมเราก็จะได้ตัว ข้อความที่ตัว อักษรตัวแรกเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นวิธีการง่ายๆนะครับผมในการแปลงข้อความภาษาอังกฤษให้เป็นตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่หรือว่าให้ตัวอักษรตัวแรกเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับผม